โอ้รีวิวให้หน่อยครับที่ปั๊มปตทนะครับ ยโสยโสทางออกไปเครื่องใน ดูครับห้องน้ำสะอาดสะอ้านมากนะครับดู โอ้โห สุดยอดเลย ยโสธรนะครับ ปั๊มปตทยโสธร สวยงามมากครับ ห้องน้ำชายนะครับ ทางออกไปคำ คำเขื่อนแก้วนะครับ ทางออกนะครับทางออกไปอุบลนะครับ มีจักรยานบริการลูกค้าปั่นด้วยนะครับ อ่ามีแท่นบาสให้ออกกำลังกายมีชิงช้าให้นั่งมีหอคอยให้ปีนนะครับ ครับดูครับ จุดพักรถนะครับจุดพักรถ ตรงโน้นจะมีรถเข็นผู้พิการนะครับตรงโน้น ด้านโน้นมีรถเข็นให้บริการนะครับ รถนั่งรถนั่งวีแซวีลแชร์ครับ วีลแชร์
จะไปเซเว่น
ฮะ
ขอเงินหน่อย
แบ่งกับพี่มี่คนละนะแบ่งกับพี่มี่นะพี่มี่ ขอบคุณค่าก่อนขอบคุณค่าก่อน
ค่ะ
คนละครึ่งกับพี่มี่ เสร็จแล้วลอยตรงหน้าด้านหน้าเซเว่นนะไม่ต้องเดินมาก็ได้นะ จะเติมน้ำมันก่อน ครับผม ร่มรื่นดีมากครับ
จับกันจับกันไปด้วย
โอ้ยพี่เฮงไม่ไปเหรอ จับน้องจับน้องเฮงไม่ไปเหรอเอาไปมาก็ดูตรงหน้าก็ได้มันมีที่นั่งก็นั่งรออยู่แถวหน้าก็ได้ หน้าเซเว่นหน่อยพ่อออกไปเติมน้ำมันก่อน